สวัสดีครับเด็กๆครูโจ๊กมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ จากคลิปที่แล้วที่ครูโจ๊กท้า challenge ไปนะครับ ก็คือให้เด็กๆเอาคลิปของครูโจ๊กที่ครูโจ๊กสอนไปหลายๆคลิปมารวมกันและสร้างเป็นหนึ่งผลงานนะครับ ไม่รู้มีเด็กๆคนไหนทำได้บ้างไหมเอ่ยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ลองย้อนไปดูนะครับ ว่าครูโจ๊กท้า challenge ทำอะไรนะครับ แล้วก็ทำเสร็จแล้วส่งมาให้ครูโจ๊กดูบ้างนะ โอเค ส่วนคลิปนี้ครูโจ๊กก็มาคลิปใหม่แล้วนะครับ ให้เด็กๆทายว่าครูโจ๊กจะมาสอนวาดอะไรนะครับ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า มีกระดองแข็งๆอ่า แน่นอนนะครับครูโจ๊กจะมาสอนวาดเต่าน้อยนะครับ ถ้าเด็กๆจำกันได้นะ ใครที่เคยมาเรียนครูโจ๊กครูโจ๊กมีไอเดียนะครับ เวลาสอนวาดครูโจ๊กจะทายศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย ส่วนวันนี้ครูโจ๊กจะมาสอนวาดเต่าให้เด็กๆเดากันว่าจะเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรนะครับ อย่างเช่น ถ้าครูโจ๊กสอนวาดมะม่วงก็ mango ถ้าระบายสีเหลืองก็ yellow ถ้ามีดล่ะ อีโต้ ถ้าเต่าอ่ะ อังโล หยอกๆนะครับ ก็อยากให้เด็กๆคลายเครียดนะฮะเรียนออนไลน์เหนื่อย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ครูโจ๊กจะมาสอนวาดเต่าภาษาอังกฤษคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเฉลยนะครับ turtle นะครับ ที่แปลว่าเต่า สะกดด้วย T U R T L E อ่านว่า turtle นะครับ ที่แปลว่าเต่า โอเค อย่างน้อยเรียนครูโจ๊กก็ได้ศัพท์ด้วย ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ เผื่อเด็กๆคนไหนยังไม่รู้ก็จะได้รู้นะ โอเค ก่อนไปวาดกันก็เหมือนเดิม ไปเตรียมกระดาษ เอ สี่ ดินสอ ยางลบ สีไม้ สีเมจิกนะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย วิธีการนะครับครูโจ๊กจะสอนวาดเต่าจะจะเริ่มจากกระดองก่อน ให้เด็กๆวาดกระดองเป็นรูปครึ่งวงกลมก่อน อ่าเดี๋ยวมาดูกัน จากครึ่งหน้ากระดาษนะครับ ให้เยื้องๆไปทางขวาหน่อย วิธีวาดเต่าก็วาดแบบนี้ครึ่งวงกลมก่อน กระดองเต่าปึ๊บนะครับ ลากเส้นนอน จากนั้นก็สร้างเส้นโค้งขึ้นมาปึ๊บประมาณนี้คล้ายๆสระอิเหมือนกันนะครับ อ่า จากนั้นให้เติมอีกเส้นหนึ่ง ด้านล่างเป็นเส้นแนวนอน เหมือนเป็นขอบความหนาของกระดองเต่าแบบนี้ปึ๊บอ่า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วาดหัว หัวของเต่าโผล่ออกมา ถ้าใครจำครูโจ๊กสอนว่าไดโนเสาร์ได้วิธีวาดหัวก็วาดเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วก็มีคอลงมา อ่า ประมาณนี้ ให้เด็กๆกาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก่อนปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็วาดคอเต่าต่อลงมา ยาวลงมานะครับ เป็นเส้นตรงแล้วก็โค้งแบบนี้ปึ๊บอ่า อีกข้างนึงก็เหมือนกันลงมา ประมาณนี้ อ่า เราก็จะได้หัวเต่าแล้ว ทีนี้ก็เติมปาก อ่า ปากปึ๊บเป็นเส้นโค้งแล้วลงมาแบบนี้ แล้วลูกตา อ่า เป็นวงกลม แล้วก็มีไฮไลท์หน่อย อ่า แล้วก็ระบายตาดำนะครับ แบบนี้ อ่า โอเค จากนั้นก็วาดขา วิธีการวาดขาให้วาดเส้นโค้งแบบนี้ อ่า ใกล้ๆกับตรงคอเต่าปึ๊บ อ่า เป็นเส้นโค้ง เหมือนตัว ยู คว่ำนะครับ แล้วก็มีเส้นแนวนอนปิด ทีนี้ด้านล่างปึ๊บ อ่า ทำอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ อ่า โค้งเป็นตัว ยู เสร็จแล้วก็เป็นเส้นแนวนอนปิดแบบนี้ อ่า กับกูจะอยากให้เติมเล็บหน่อยเป็นเส้นโค้งตรงนี้สักสองอัน เหมือนเป็นเล็บของเต่า นะครับทำทั้งสองข้างเลย ปึ๊บอย่างนี้ อ่า จากนั้นก็วาดท้อง ของเต่านิดนึงเป็นเส้นโค้งจากตรงคอเต่านะครับ โค้งมาชนกับขา อ่า แล้วโค้งมาแบบนี้ อ่า แล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้ อ่า แล้วก็ปิด ประมาณนี้เหมือนแบบใต้ท้องกระดองเต่านะครับ ที่มันมีคอแล้วก็ขาออกมา อ่า ต่อไปมีหางนิดนึง เป็นเหมือนสามเหลี่ยมโค้งๆมนๆ เติมหน่อย อ่า เหมือนในเต่ามีหางนะครับ โอเค ต่อไปเต่ามีกี่ขา สี่ขาคุณโจ๊กจะเติมขาที่อยู่อีกข้างหนึ่งที่มันโดนบังอยู่เพิ่มขึ้นมา อ่า เป็นเส้นโค้งแบบนี้ แล้วก็เติมเล็บ อ่า อีกข้างหนึ่งเหมือนเต่ากำลังเดินอยู่เหมือนให้ยกขานิดนึง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีลวดลายของท้องเต่านะเป็นเส้นตรงขีดแบบนี้ อ่า ประมาณนี้ อ่า เป็นลายของท้อง ส่วนลายของกระดองเด็กๆก็สามารถคิดได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นลายอะไร เดี๋ยวครูโจ๊กทำให้ดูแบบง่ายๆ เป็นวงกลมแล้วกัน เป็นลายวงกลมอ่ะเป็นเส้นโค้ง หรือใครจะทำแบบเป็นลายเหมือนเหมือนจริงเลยก็ได้นะครับ เป็นลายหกเหลี่ยม อะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือจะเป็นลายอิสระ เด็กๆก็ลองออกแบบดูได้เลย อ่าครูโจ๊กก็ลองทำเป็นลายจุดให้เห็นง่ายๆนะครับ อ่า แล้วก็เติมลวดลายตรงขอบกระดองเต่าหน่อย จึง อ่า ประมาณนี้ เย้ก็เสร็จแล้วเต่า เดี๋ยวมาลงสีกัน อ่า เดี๋ยวครูโจ๊กระบายสีเนื้อเต่าก่อน อ่าครูโจ๊กใช้สีชอล์กนะคราวนี้ ระบายตรง หัวกับคอก่อนนะครับ ก็กั้นขอบเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆระบาย อ่า พอดีสีเมจิกของครูโจ๊กไม่มีสีเนื้อนะ ก็เลยใช้สีชอล์กแทน โอเค ก็ระบายไปค่อยๆระบายฟืบ ช้าๆนะครับเหมือนเดิมไม่ต้องรีบ แล้วก็ค่อยๆวนไป ถ้าใครมีสีไม้ก็ใช้สีไม้ก็ได้นะครับ จะไล่สีอะไรได้หมดเลยอ่าคุณโจ๊กค่อยๆวนมา ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ อ่าระบายหัวเสร็จแล้วเอาขาด้วย สีเดียวกันสีเนื้อเหมือนกัน เด็กๆจะเป็นสีอื่นก็ได้นะ เต่าจะเป็นสีเขียวก็ได้ สีอะไรก็ได้ลองดูนะครับ อันนี้ครูโจ๊กแค่ทดลองอ่ะใช้สีเนื้อ อ่า ประมาณนี้ ทำทั้งหมดสี่ข้างเลย มีขาสี่ข้างก็ระบายไปเลยนะครับ กั้นขอบก่อนแล้วก็วนๆนะ ถ้าใครใช้สีชอล์ก นะครับ มันก็จะลื่นๆระบายง่ายดีนะ เออค่อยๆวนนะ ประมาณนี้ อ่ะเด็กๆไม่ต้องวาดเร็วตามครูโจ๊กก็ได้นะครับอ่ะต่อไปเป็นปากครูโจ๊กเติมปากสีแดง ค่อยๆระบายช้าๆไม่ต้องรีบอ่ะกั้นขอบอะไรครูโจ๊กใช้สีเมจิกผสมด้วยช่วย อ่า แล้วก็มีแก้มสีชมพูหน่อยวงกลมน่ารัก ชื่อ ประมาณนี้อ่าแต้มๆหน่อย นะครับ อ่าต่อไปเป็นกระดองเต่าใครจะใช้สีอะไรก็ได้นะครูโจ๊กสีเขียวแล้วกันอ่า ก็กั้นขอบขีดเป็นเลขหนึ่งระบายไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มเดี๋ยวครูโจ๊กขอทำแค่ครึ่งเดียวเนาะ โอเค อ่าแล้วก็ระบายปึ๊บให้เด็กๆเห็นภาพใครจะเป็นลวดลายอะไรก็ได้นะครับสีอะไรก็ได้ แล้วก็ค่อยๆระบายไม่ต้องรีบแบบครูโจ๊กนะครูโจ๊กทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ค่อยๆระบายไปเย่ อ่า ประมาณนี้ อ่า เด็กๆก็ระบายเต็มเลยก็ได้นะครับเป็นสีเขียวสีม่วงสีชมพูสีเหลืองได้หมดเลย อ่าเดี๋ยวตรงขอบกระดองก็ยกเป็นสีเขียวก็ได้อ่าสลับเขียวอ่อนเขียวเข้ม ใครจะสลับสลับสีก็ได้นะครับ อ่าลองดูประมาณนี้ปึ๊บ กั้นขอบแล้วก็ค่อยระบายอ่าเดี๋ยวเป็นเขียวเข้มบ้างสลับเขียวเข้มไม่ชึบ ตกแต่งลวดลายกระดองเต่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ อ่าหรือว่าต้องลายจุดจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณจกลองสีเหลืองด้วยก็ได้ ตัวอยากได้จุดสีเหลืองเราก็ระบายจุดสีเป็นสีเหลืองด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นจุดสีขาวก็ได้แล้วแต่เราก็ปล่อยเป็นสีขาวไว้ โอเค อ่าตรงท้องเต่าคุณโจ๊กก็ให้เป็นสีเหลืองหน่อย คุณโจ๊กแบ่งเป็นช่องๆไว้เห็นไหมครับอาจจะระบายสลับสีเหมือนกันก็ได้เหมือนกับขอบกระดองเต่า อ่าเป็นเหลืองเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเดี๋ยวคุณโจ๊กใช้สีส้มแล้วกัน ปือประมาณนี้ อ่า ต่อไปก็สีส้มมาสลับกับสีส้มตรงท้องนะครับใต้ท้องเต่าปือ อ่าลองดูก็กั้นขอบค่อยๆระบายนะ ไม่ต้องรีบเหมือนครูโจ๊กนะครับ อันนี้ครูโจ๊กทำเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้ดูเฉย ประมาณนี้ คือมาเหลืองสลับส้ม อ่า ประมาณนี้อย่าลืมหางอ่ะหางเป็นสีเหลืองนิดนึง อ่าแค่นี้ก็ได้แล้ว อันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ เต่าครูโจ๊กอ่ะเดี๋ยวครูโจ๊กมีภาพสำเร็จปิ้งมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับ นี่ อ่าเต่าของครูโจ๊กให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับอ่าครูโจ๊กก็วาดกระดองเต่าเป็นเหมือนครึ่งวงกลมเหมือนสระอีก่อนก็ได้ จากนั้นก็เติมความหนาของขอบกระดองเต่า นะครับ แล้วก็ค่อยวาดหัวเหมือนวาดหัวไดโนเสาร์ที่ครูโจ๊กเคยสอนนะอ่าเป็นหัวต้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมมนๆแล้วก็เติมคอลงมา อ่าแล้วขาก็เป็นตัว ยู แล้วก็ปิดด้านล่างอ่าเป็น ยู คว่ำอย่างนี้ปึ๊บปิด อ่าแล้วเติมขาอีกข้างอ่าสองข้างเป็นสี่ข้างก็เติมหาง อ่าแล้วก็ใส่ท้อง อ่าท้องใต้กระดองเต่านะครับ แล้วก็ระบายสีเนี่ยครูโจ๊กเป็นสีเขียวอ่อนสลับกับสีเขียวเข้ม อ่าส่วนท้องเป็นสีเหลืองกับสีส้ม นะครับ เติมความน่ารักหน่อยมีแก้มชมพูปากแดงๆนะครับ ประมาณนี้ อ่า เอามีแบบนึงอีกแบบนึง ถ้าพอเราวาดได้แล้วนะครับ เราก็ลอง คิดเพิ่มว่าต่อเติมก็ได้ อาจจะเป็นครอบครัวเต่า อ่าครูโจ๊กก็วาดเหมือนเต่าซ้อนๆกัน นะครับ นี่ก็เป็นลายรูปหัวใจ อ่าเป็นลายรูปทรงอิสระ เขียวอ่อนเขียวเข้มอ่าอันนี้เป็นเหลืองกับส้มกับแดงก็ได้อ่าอันนี้เป็นเหลืองน้ำเงิน นะครับ อาจจะมีเต่าตัวแม่แล้วตัวลูกๆเดินตามกันก็ได้แล้วแต่เด็กๆวาดเลยนะครับ โอเคน่าจะทำกันได้นะครับ ประมาณนี้ง่ายมาก เต่าของครูโจ๊กนะครับ อ่า โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฝึกทำตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆแจ้งเตือนด้วยนะเผื่อมีคลิปใหม่มานะครับ เด็กๆลองดูนะครับ โอเคอันนี้ตัวอย่างให้ดูสองแบบ นี่ อ่าแบบตัวแม่อันนี้แบบเป็นตัวลูกๆก็ได้เดินตามกันต๊อกแต๊กนะครับ โอเคลองไปฝึกกันดูนะครับ อ่าแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูโจ๊กดูบ้างนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆอ่าครูโจ๊กไปแล้วโอเคอย่าลืมคำศัพท์ด้วยนะเต่าสะกดว่าอะไรนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายเด็กๆ